หลังจากที่ผมดูเรซูเม่ของพวกคุณแล้ว ผมเลือกคุณ
ขอบคุณครับ
อ้าวผู้จัดการ ทำไมผมไม่ได้งานครับ คุณรู้ไหมว่าผมลูกใคร พ่อผมเป็นรุ่นพี่ประธานคุณนะ คุณต้องตอบเหตุผลผมดีๆนะครับ ทำไมผมถึงไม่ได้งาน
ผมต้องการพนักงานที่ดี มีคุณธรรมและจริยธรรม
งั้นแล้วผมไม่ดีตรงไหนครับ อะไรที่บอกว่าผมไม่มีจริยธรรม คุณต้องบอกผมให้ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นผมไม่ยอม
คุณครับคุณครับกระเป๋าตังค์ตกครับ
เฮ้ยน้อง น้องคนนั้นพี่รู้จัก ขอบใจมาก เดี๋ยวพี่เอาไปคืนเองนะ thank you thank you
ได้ครับพี่ โอ้ สบายแล้ววันนี้ โอ้พันหนึ่ง
หลังจากที่ผมดูเรซูเม่ของพวกคุณแล้ว ผมเลือกคุณ
ขอบคุณมากครับ
ช้าก่อนผู้จัดการ ผมเลือกคุณบัว
อ่ะครับเบียร์เย็นๆครับอืม
เยี่ยมมากหลานโบ
ผมนวดให้นะครับอื
ทอืม
มดีไหมครับท่าน
เยี่ยมมากห้ลาน
โอ ย ดีครับท่าน โอเคครับนาย
ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้